ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 567 อัญญาณกรณะ แปลว่าทำให้เขลา ทำให้ไม่รู้อะไร ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.บุคคลที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่า เวลาของชีวิตในโลกนี้จะเหลืออยู่อีกเท่าใด จึงไม่ควรประมาทในชีวิตที่แสนสั้นนี้ เพราะบุคคลผู้ที่ประมาท กายวาจาใจ ย่อมเป็นไปในทางอกุศลมากกว่ากุศล มีแต่ความไม่รู้และความติดข้องเพิ่มขึ้น ผลของอกุศลนั้นมีอย่างเดียวคือให้ทุกข์ นำมาซึ่งความเดือดร้อน เป็นเหตุให้ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีได้ ดังนั้นจึงควรพิจารณาอยู่เสมอว่า เกิดแล้วจะตายวันไหนก็ไม่รู้ ก่อนตายก็ควรสนใจฟังคำที่สามารถเข้าใจได้จากผู้ที่ตรัสรู้ แต่ถ้าไม่เห็นประโยชน์ของความรู้ต่างกับความไม่รู้ พอถึงชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปก็จะเป็นอย่างนี้อีก คือเป็นผู้มากไปด้วยอกุศล และปัญญาก็ไม่มีทางที่จะเจริญขึ้นได้ ไม่สามารถเข้าใจอะไรอะไรได้เลย เพื่อความเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสภ. ขอเสนอคำว่า อัญญาณกรณะ แปลว่าทำให้เขลา ทำให้ไม่รู้อะไร มาจากคำว่า อัญญาณะ แปลว่าความไม่รู้หรือความเขลา กับคำว่ากรณะ แปลว่าทำ รวมกันเป็น อัญญาณกรณะ แปลว่าทำให้ไม่รู้ ทำให้เขลา มุ่งหมายถึงอกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีโลภะ ความติดข้องยินดีพอใจเป็นต้น เมื่ออกุศลธรรมเกิดขึ้น ไม่สามารถเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้เลย ยกตัวอย่างขณะที่ราคะหรือโลภะเกิดขึ้นเป็นอกุศลแล้วในขณะนั้น คุณความดีและปัญญาเกิดขึ้นไม่ได้เลย ไม่สามารถเข้าใจความจริงได้เลยในขณะที่เป็นอกุศล ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ติกกนิบาต ฉันนสูตรดังนี้ ราคะโทสะโมหะ เป็นเครื่องทำให้มืดทำให้บอดทำให้เขลา ปิดปัญญาเป็นฝ่ายขัดขวาง ไม่เป็นทางนิพพาน ในมโนรถปุรณีอรรถกถาอังคุตตรนิกายติกกนิบาตฉันนสูตรได้อธิบายคำว่า อัญญาณกรณะดังนี้ ชื่อว่าอัญญาณกรโน เพราะไม่กระทำให้เกิดญาณะหรือญาณ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษานั้น เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา และมีความเข้าใจ ไปตามลำดับอย่างแท้จริง แม้แต่ในเรื่องของธรรมะฝ่ายที่ไม่ดีซึ่งเป็นอกุศลธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงแสดงไว้เป็นอันมากทีเดียว หลากหลายโดยนัยยะประการต่างๆ เพื่อให้พุทธบริษัทได้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลในชีวิตประจำวัน ถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงไว้ ก็ไม่สามารถที่จะเห็นอกุศลของตนเอง และไม่สามารถที่จะขัดเกลาได้เลย การที่ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกจะค่อยๆเจริญขึ้นในชีวิตประจำวันนั้น ก็ต้องมาจากการอาศัยคำจริง แต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อกุศลธรรมเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ดี ไม่นำประโยชน์อะไรอะไรมาให้ใครเลย มีแต่จะนำความทุกข์มาให้เท่านั้น ขณะที่จิตเป็นอกุศลย่อมเร่าร้อน เพราะอกุศลเจตสิกประการต่างๆที่เกิดร่วมด้วย และถ้ามีกำลังถึงขั้นทำร้าย ประทุษร้าย เบียดเบียนผู้อื่น ก็ยิ่งเร่าร้อนมาก เป็นการสะสมเหตุที่ไม่ดี ที่จะทำให้เกิดผลที่ไม่ดี ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจในภายหน้า กล่าวได้ว่าเร่าร้อนทั้งในขณะที่ทำ และเร่าร้อนทั้งในขณะที่ได้รับผลของอกุศลกรรม นั้นๆด้วย และในขณะที่อกุศลเกิดขึ้นก็มืดบอด ไม่สามารถรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้เลย ในทางตรงกันข้าม ขณะที่จิตเป็นกุศลนั้น ย่อมผ่องใสไม่ขุ่นมัว เพราะไม่มีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมได้เลย เป็นจิตคนละประเภทกัน ในขณะที่จิตเป็นกุศล ย่อมมีสภาพธรรมะฝ่ายดีคือศรัทธา สภาพธรรมะที่ผ่องใส สติ สภาพธรรมะที่ระลึกเป็นไปในกุศล หิริ ความละอายต่ออกุศล โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่ออกุศล อโลภะ ความไม่ติดข้อง อโทสะ ความไม่โกรธ สภาพธรรมะเหล่านี้เป็นต้นเกิดร่วมด้วยไม่ใช่ใครเลย เนื่องจากแต่ละคนได้สะสมอกุศลมามาก และยาวนานในสังสารวัฏนับชาติไม่ได้ เมื่อได้เหตุได้ปัจจัยอกุศลก็เกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ราคะหรือโลภะเกิด ก็มีความติดข้องต้องการ อยากได้ดิ้นรน แสวงหาในสิ่งที่ตนเองต้องการ ไม่โดยทางสุจริตก็โดยทางทุจริต เมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการก็เกิดโทสะ เกิดความไม่พอใจ แต่เมื่อได้มาตามที่ต้องการแล้ว ก็ต้องรักษาไว้อย่างดี และติดข้องต่อไปอีก หรือแม้แต่เวลาโกรธก็มีความไม่สบายใจ ไม่พอใจ ถ้าโกรธมากสะสมมีกำลังมากขึ้น ก็อาจจะไปทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นได้ ทั้งนี้เพราะเคยสะสมโทสะมาแล้ว เป็นเรื่องของอกุศลทั้งหมด นี่คือธรรมะที่มีจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อเป็นธรรมะก็ต้องเป็นธรรมะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน แต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกื้อกูลให้เข้าใจความจริงถึงที่สุดว่า ไม่มีเรา เพราะมีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นไป เวลาโลภะเกิดครั้งหนึ่งก็ดับไป เวลาโทสะเกิดครั้งหนึ่งก็ดับไป แต่ไม่สูญหายไปไหน จะสะสมอยู่ในจิตต่อไป ทำให้แต่ละบุคคลมีอัธยาศัยแตกต่างกันออกไป บางคนเป็นคนโลภมาก ติดข้องมาก เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ บางคนเป็นคนที่มีโทสะมาก เห็นอะไร ได้ยินอะไรก็ไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจไปทุกเรื่อง ซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย กล่าวคือเป็นอกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไป และทุกครั้งที่เป็นอกุศลก็ไม่ปราศจากโมหะหรืออวิชชา ความไม่รู้เลย ก็สะสมแต่สิ่งที่ไม่ดีในขณะที่เป็นอกุศลซึ่งเป็นโทษเท่านั้น ในชาตินี้เป็นอย่างนี้ ถ้ายังไม่เห็นโทษ ไม่มีการขัดเกลา ชาติหน้าต่อไปก็สะสมเป็นบุคคลอย่างนี้ ทำให้เป็นผู้เต็มไปด้วยอกุศลมากยิ่งขึ้น จนยากที่จะแก้ไขได้ และถ้าถึงขั้นกระทำอกุศลกรรม มีการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนบุคคลอื่น กระทำทุจริตกรรมประการต่างๆ ก็เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมิ คือภูมิที่ไม่มีความเจริญในทางธรรมะ อันได้แก่นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน โดยไม่มีใครทำให้เลย เป็นที่น่าพิจารณาว่า สิ่งที่ติดข้องต้องการ ตลอดจนถึงสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจที่ประสบอยู่ในภพนี้ชาตินี้ ไม่ติดตามไปในภพชาติต่อๆไปได้เลย แต่โลภะโทสะและอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นเป็นไปก็สะสมสืบต่อไปในจิตไม่สูญหายไปไหนเป็นโทษโดยส่วนเดียว ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย อกุศลธรรมทั้งหมดไม่ทำให้เข้าใจความจริงได้เลย ทำให้ไม่รู้อะไรเลยจึงเป็นสภาพธรรมะที่ควรกลัวเป็นอย่างยิ่ง ไม่ควรเข้าใกล้อกุศลเป็นอกุศล ไม่ใช่สภาพธรรมะฝ่ายดีเลยแต่เป็นธรรมะฝ่ายที่ไม่ดีนำมาซึ่งทุกข์โทษภัยโดยส่วนเดียว เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทในอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยแต่ควรอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระธรรมการศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันบ่อยๆเนืองๆเห็นคุณค่าของการอบรมเจริญปัญญาเพื่อความเข้าใจถูกเพื่อขัดเกลาอกุศลของตนเองไปทีละเล็กทีละน้อย เมื่อมีความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นไปตามลำดับย่อมจะทำให้เป็นผู้เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเห็นโทษเห็นภัยของอกุศล และเห็นคุณค่าของกุศลธรรม ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาททั้งในกุศลและในอกุศลแม้จะเล็กน้อยสะสมกุศลธรรมเป็นที่พึ่งต่อไปและกุศลธรรมที่ประเสริฐยิ่งนั้นคือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกซึ่งเป็นสภาพธรรมะอุปการะเกื้อกูลให้คุณความดีประการต่างๆเจริญขึ้น เพราะเหตุว่าปัญญานำไปในกิจทั้งปวงที่เป็นคุณความดีนำพาชีวิตไปสู่คุณความดีทั้งปวงเท่านั้น จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ อัญญาณกรณะแปลว่าทำให้เขลาทำให้ไม่รู้อะไร ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่867วันเสาร์ที่4พฤษภาคม2567